สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่คิดจะมีวันนี้ จากใจพ่อบ้าน ปั๊บ โปเตโต้ระบาย ไม่คิดว่าชีวิตต้องเจอสิ่งนี้ แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมาได้เกือบสองปีแล้วสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มสุดเท่ ปั๊บ โปเตโต้ หรือชัยพัฒน์ ภักดีสู่สุข และใบเตย ตอนนี้ทั้งคู่อยู่ในช่วงกำลังสร้างบ้านหลังงามที่เคยออกมาอัปเดตว่ายังไม่เสร็จและงบก็บานปลายไปมาก ล่าสุดทำเอาแฟนๆ ต่างเอ็นดูพ่อบ้านอย่างหนุ่มปั๊บ เมื่อเจ้าตัวออกมาระบายชีวิตสามี ระบุว่า ผมไม่เคยคาดคิดเลยว่าวันหนึ่งการที่เราจะซื้อของสิ่งใด เราจะต้องได้รับการอนุมัติจากบุคคลท่านหนึ่ง แม้ว่าเงินนั้นเราจะหามันมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองก็ตาม แต่พอเขาอนุมัติก็รู้สึกดีนะ ซึ่งโพสต์นี้แน่นอนว่ามีคุณผู้ชายที่ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกัน คอมเมนต์เห็นด้วยเป็นจำนวนมาก จากนั้นหนุ่มปั๊บบอกเพิ่มเติมว่า คิดว่าน่าจะมีเพื่อนเยอะ ผมพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆ มีพี่บางท่านและอีกหลายท่าน ก็ไม่เป็นแบบนี้นะฮะ มีหลายจักรวาลนะครับ คอมเมนต์ที่บอกว่าทำใจและยอมรับ ทำไมอ่านแล้วสะดุด ไม่โดนกับตัว ไม่เข้าใจนะครับ สิ่งนี้ถือได้ว่าระบายหาเพื่อนนะครับ แต่ผมบอกข้อมูลมูลค่าจริงตลอดนะ วันก่อนเพิ่งบอกไปว่าบางครั้งเราก็เข้าใจคนที่แอบซื้อของเหมือนกัน ผมพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆ พี่บางท่านก็ไม่เป็นแบบนี้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนกลัวเมีย เอ้ย คนเกรงใจเมียให้สู้ๆนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ